เคยรู้มาว่าการเข้านอนก่อน 4 ทุ่มมันจะดีต่อสุขภาพ เรื่องนี้จริงหรือเปล่าคะ
เป็นเรื่องจริงนะครับที่การนอนตั้งแต่4ทุ่มจะช่วยให้มีสุขภาพดีขึ้นได้เพราะการเข้านอนในช่วงเวลาดังกล่าวจะทำให้ร่างกายได้ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอและเป็นการเพิ่มภูมิคุ้มกันได้ เพราะการนอนดึกครับทำให้นาฬิกาในร่างกายไม่ปกติมีโอกาสอ่อนเพลียได้ตลอดทั้งวันและขาดสมาธิในการทำงาน นอกจากนี้การเข้านอนเร็วครับจะช่วยชะลอวัยได้เป็นอย่างดีลดการเกิดริ้วรอยแห่งวัยอีกทั้งยังทำให้สมองได้รับการฟื้นฟูกระตุ้นให้มีการหลั่งสารเคมีแห่งความสุขออกมาและช่วยให้ความจำดีขึ้น
แล้วกรณีที่เมื่อคืนนอนดึก เราสามารถนอนชดเชยด้วยการนอนตื่นสายได้ไหมคะ
การเข้านอนดึกและตื่นนอนสายๆแม้จะรู้สึกว่าได้นอนเต็มอิ่มแต่ก็ยังส่งผลเสียต่อสุขภาพอยู่ดีนะครับ นอกจากนี้ยังส่งผลต่อการทำงานของอวัยวะต่างๆเช่นสมองหัวใจและหลอดเลือดเพิ่มความเสี่ยงต่อการเป็นโรคเบาหวานและโรคหัวใจได้ด้วยครับ
Mega We Care.